กางแผนเตรียมการเลือกตั้งกันหน่อยนะคะวันนี้ทางกกตนะคะออกมาเปิดเผยแผนเลือกตั้งแล้วนะคะมันจะมีอยู่สองกรณีนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพให้ชัดๆนะคะกรณีแรกก็คือการครบวาระก็คือครบอายุของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมก่อนนะคะ ถ้าเป็นไปตามนี้นะคะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นไปตามไทม์ไลน์หน้าจอเลยนะคะคือ ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ยสภาครบวาระมีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะเบื้องต้นกกตกำหนดเอาไว้นะคะว่าวันวันที่ เจ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเลือกตั้งทั่วไปและจะเปิดรับสมัครในวันที่ สาม ถึง เจ็ด เมษายนค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ สิบสี่ เมษายนจะมีการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสและวันที่ สิบหก เมษายนเป็นวันสุดท้ายส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน และสรรหาแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ยี่สิบหก เมษายนเป็นวันสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งและสถานที่เลือกตั้งรวมถึงวันสุดท้ายของการเพิ่มถอนชื่อนะคะ วันที่ สามสิบ เมษายนเป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งและนอกเขตเลือกตั้งรวมถึงการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ อันนี้คือกรณีครบอายุของสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะง่ายๆก็คือไม่มีการยุบสภาก่อนนะคะแต่ถ้าหากว่ามีการยุบสภาก่อน ก็จะมีก๊อกสองเหมือนกันคุณผู้ชมคะกกตจะต้องกำหนดวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันแต่ไม่เกิน หกสิบ วันซึ่งใน ห้า วันภายใน ห้า วันนะคะนับตั้งแต่มีการประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภากกตจะต้องประกาศกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปและวันสมัครรับเลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะกกตได้แจ้งเตือนเกี่ยวกับระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งตอนนี้เนี่ยมันใกล้จะถึงระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนที่จะครบอายุของสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมแล้วนะคะนั่งนับดูก็คือ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะถามว่ามันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นคือมันมีข้อกฎหมายขึ้นมาข้อหนึ่งนะคะที่ต้องทำตามนะคะก็คือว่า คนที่จะสมัครหรือใครก็ตามจะไปทำอะไรที่เป็นการจูงใจให้คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้กับตัวเองหรือผู้สมัครคนอื่นหรือไม่ให้ไปลงคะแนนให้กับคนอื่นนะหรือชวนให้ไปลงคะแนนให้กับผู้หนึ่งผู้ใดหรือไม่ลงคะแนนให้กับผู้หนึ่งผู้ใดอันนี้เนี่ยไม่ได้นะคะย้ำนะคะคุณผู้ชมมันมีกฎเกณฑ์อยู่นะคะห้วงระยะเวลาเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันก่อนวันเลือกตั้ง ตอนนี้กกตบอกว่าเตรียมจะออกประกาศหลักเกณฑ์เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองปฏิบัติตามค่ะเป็นไปตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสภายในกรอบเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันว่ามีสิ่งไหนทำได้หรือสิ่งไหนทำไม่ได้บ้างเพื่อเป็นแนวทางจะได้เข้าใจตรงกันนะคะว่าพรรคการเมืองกับผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเนี่ยต้องทำยังไงจะได้ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะคะ